รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ลงเดินบันไดไปถึงปุ๊บมันจะมีเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาให้เลือกเลี้ยวขวาก็จะน้ำตกเล็กหน่อยถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะแบบเป็นน้ำตกในถ้ำซึ่งแบบ สวยมาก คนเยอะมากดูคิวสิที่ต่อคิวจะไปนั่งตรงกลางเราไม่ต่อคิวแต่เดี๋ยวเราลงมาตรงนี้ละ แต่ที่นี่เราจะสามารถเห็นบรรยากาศแบบนี้ sunset ซึ่งแบบว่าสวยงามมากค่ะ มาบาหลีทุกครั้งไม่เคยได้ไปน้ำตกเลยนะ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองวันนี้เราขอไปหน่อยเนาะไหนๆก็วนเวียนอยู่แถวอูบุดอะไรอย่างนี้ก็เอาซะหน่อยดีกว่าไปน้ำตกกันวันนี้เอาสักสองที่ก็แล้วกันเขามีน้ำตกเยอะเราไปสักสองแล้วก็เดี๋ยวไปที่วัดกัวคชาแล้วก็เดี๋ยวไปกินอาหารกลางวันในเมืองอูบุดแล้วก็ไปเช็คอินที่ Goya Boutique Resort อันนี้คือโปรแกรมของทอล์คเรื่องเที่ยววันนี้ค่ะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่วัดกัวคาชานะคะหรือจริงๆทุกที่เลยในในบาหลีเนี่ยก็เตรียมผ้าสลงของตัวเองมาก็ได้แต่ถ้าไม่ได้เตรียมก็เขาจะมีให้ยืมตรงนี้นะก็สามารถยืมได้แล้วก็ผูกผูกอย่างนี้เข้าไปเนาะแต่ถ้าใครไม่เอามาก็ใช้ของเขาได้เลย เอามาถึงจุดที่เป็นเหมือน hotspot ของอูบุดนะก็อยู่ห่างจากตัวเมืองอูบุดมานั่งรถมาไม่เกินครึ่งชั่วโมงอยู่ใกล้ๆถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆก็เป็นหนึ่ง hotspot ที่เวลาคนมาอูบุดมาบาหลีก็จะต้องมาที่นี่กันเราพูดถึงกัวคาชานะคะเออก็จะเป็นวัดกัวคาชาคือที่นี่เนี่ยค่าเข้า ห้าหมื่น นะตอนนี้ค่าเข้าแพงทุกที่ตอนนี้แต่ว่าอย่างที่ผ่านมานะเราก็จะใส่เป็นผ้าอันนี้ซึ่งแต่ก็ตอนถ่ายรูปก็คือขออนุญาตถอดก่อนอะไรเงี้ยได้นะคะไม่มีปัญหาคือที่นี่เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่ภายในบริเวณวัดเนี่ยน่าสนใจหลายจุดแต่ที่เป็นไฮไลท์คือด้านหลังคือเขาบอกว่าจริงๆก็เหมือนแบบคล้ายหน้าช้างบางทีก็คล้ายไปดูเหมือนกับยักษ์อ้าปากกว้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็แล้วแต่แต่คนบาหลีเนี่ยเขาเชื่อกันว่าตรงเนี้ยเหมือนแบบปากปีศาจอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบเข้าไปแต่พอเข้าไป ทางแยกก็จะเป็นรูปตัวทีอย่างนี้นะคะ เข้าไปถึงข้างในมันจะมืดๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยาวอะไร คือเข้าไปเดินสั้นๆเป็นรูปตัวที ด้านซ้ายก็จะเป็นพระพิฆเนศ ด้านขวาก็จะเป็นศิวลึง ซึ่งเป็นตัวแทนของเทพสามองค์ ศิวลึงสามแท่งนี่ก็จะเป็นพระศิวะ พระวิษณุ พระพรหม จะมีความเงียบเข้าไปข้างในจะเงียบๆนิดนึง แต่ถ้าออกมาข้างนอกก็จะบรรยากาศอย่างที่เห็นค่ะ ส่วนของมุมนี้อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวตามมาดูกัน เอาจริงๆก็ต้องบอกว่าวัดเนี้ยเอาเป็นพันปีแล้วนะคะ แต่ว่าเขาบอกมีนักโบราณคดีชาวดัชมาเจอช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่จริงๆอะเก่าแก่คือดั้งเดิมนานแล้ว แล้วก็เป็นการแกะไปสลักไปบนแบบ หินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแบบว่า สวยงามมาก ยังมีส่วนอื่นๆของวัดด้วยนะคะ ที่เป็นส่วนแยกย่อยออกไป เดี๋ยวเราค่อยๆไปเดินดู แต่มุมสำคัญก็จะเป็นมุมโน้นค่ะ สระน้ำอยู่ข้างหลังไป นี่ค่ะ จุดที่บอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเป็นเหมือนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะเนาะแล้วมีรูปปั้นผู้หญิงหกคน เขาบอกว่าถ้าใครอยากมีลูกก็มาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เนาะมันเป็นตาน้ำที่เป็นน้ำธรรมชาติออกมาอะไรเงี้ยก็อยากมีลูกถ้าดื่มหรือว่าชำระล้างร่างกายอะไรเงี้ยก็จะสมหวังได้ลูกแน่นอนอะไรเงี้ยอ่ะใครอยากมีลูกเชิญค่ะ เหมือนหน้าเทมปักสลิงเลย ข้างหน้าจะมีตลาดย่อมๆ ถ้าใครยังอยากได้ของที่ระลึกก็สามารถจับจ่ายได้ ร้านก็เปิดตั้งแต่เช้าเลย เก้าโมงไปเรื่อยยันนักท่องเที่ยวหมดก็น่าจะเย็นๆเลย จากกัวคาชาค่ะ มาอีกน้ำตกหนึ่งมา อันนี้น้ำตกแรกไม่ใช่อีกน้ำตกหนึ่งตุ๊กกัดจะปุ่ง อันนี้เป็นน้ำตกไม่เคยมา บอกเลยมาบาหลีไม่รู้กี่รอบแล้วแต่ไม่เคยมา นั่งรถมาจากกัวคาชาน่าจะประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีเนาะคือค่าเข้าคนละ สองหมื่น แต่ตอนนี้บาหลีคือทุกที่เสียค่าเข้าหมด ที่นี่ สองหมื่น ก็ตกดอลลาร์เศษๆอะไรเงี้ย ระหว่างทางนี่เดินเข้ามาเรายังไม่รู้นะว่านานแค่ไหนแต่ว่าแม่ค้าร้านนี้บอกว่า สองร้อย เมตร ก็อาตีซะสองร้อยห้าสิบแล้วกัน เพราะว่าเราเดินก่อนถามเขา ขาเข้านี่เป็นทางลงอย่างนี้ตลอดเลยนะ แล้วเดี๋ยวคอยดูขาขึ้นก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย เราเข้าไปถึงแล้วนะแต่ว่าออกมาถ่ายข้างนอกดีกว่าเพราะว่าคนก็เยอะด้วยแล้วก็น้ำเสียงดังด้วย ลงเดินบันไดไปถึงปุ๊บมันจะมีเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาให้เลือกเลี้ยวขวาก็จะน้ำตกเล็กหน่อย ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะแบบเป็นน้ำตกในถ้ำซึ่งแบบ สวยมากสวยจริงๆ เดี๋ยวมาอีกน้ำตกหนึ่งค่ะ คันโทลัมปู วันนี้เป็นวันน้ำตกจริงๆ เปียกปอนไปหมด ดูเหมือนจะใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่าตะกี้ แต่ว่าเออมันดูเหมือนเป็นซ้อนๆ อันนี้ดูจากรูปนะ เดี๋ยวไปดูของจริงกัน แต่ว่าเดินมานี่ยังไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลยอะ ได้ยินแต่เสียงตัดหญ้า <laughs> ไป ไปดีกว่า ค่าเข้าสองหมื่นเหมือนกันนะคะ ที่คันโท ลัมโป คันโทลัมโปเนี่ยสองหมื่นเหมือนกัน แล้วก็เมื่อกี้คนขายตั๋วเขาบอกว่าเดินสองนาที ไม่รู้สองนาทีจริงหรือเปล่านะ ก็เนี่ยเดิน step ลงไป ไป เดี๋ยวลองดู เขาบอกว่าเซ็กซี่ได้แต่ห้ามเปลือย โอเคไหมจ๊ะ โอเค งั้นไปก่อน คนเยอะมาก ดูคิวสิที่ต่อคิวจะไปนั่งตรงกลาง เราไม่ต่อคิวแต่เดี๋ยวเราลงมาตรงนี้ละ ก็น้ำตกก็สูงดีนะ ก็เออเอาจริงๆไม่ได้สูงมากนะ เออแล้วก็ไม่ได้สวยมากเหมือนในรูปด้วย เออ คือรูปอะนะแบบบางทีมันสามารถแบบว่า เออ คนก็แบบใน Instagram โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็มาก็สวย มาก็ต่อคิวก็แล้วกัน ถ้าใครอยากถ่ายรูป โคตรยาวเลยแต่ละคน เนี่ย คู่เนี้ย อย่างที่คู่ที่เดินผ่านไปเนี่ย ยี่สิบนาที คือแบบแต่ละคนแบบอะไร คือแบบ แล้วแบบคิวยาวมากๆ คือถ้าใครมีความอดทนสูง แล้วแบบมาแล้วฉันต้องได้ภาพภาพหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จัดไปค่ะ รอเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าใครจะบอกว่าฝรั่งไม่ชอบถ่ายรูป ฉันเถียงขาดใจเลย ถ้าเห็นฝรั่งขึ้นทุกคนนะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที คือแบบว่าเยอะกว่าเอเชียอีกนะเดี๋ยวนี้อะจริงๆ เออ เพราะฉะนั้นก็ โอเค กำลังเหนื่อยๆเลยกลับมาจากน้ำตกเนาะโอ้โหวันนี้แบบลุยเที่ยวมาที่โกย่าเขาบอกเราว่าเขามีแบบร้านอาหารที่เป็นเหมือนแบบไม่ใช่ sister hotel นะนี่เป็นร้านอาหารนะในกลุ่มเดียวกัน owner เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชื่อว่า Craftman นี่ ก็เลยแบบอ้าวลองมาหน่อยดีกว่าพิกัดนี่อยู่ใกล้ๆพระราชวังนี่เลยค่ะเดินเข้าซอยพระราชวังมานิดนึงเองเมนูเยอะมากตอนแรกที่โรงแรมบอกว่าเป็นอาหารอินโดนีเซียอาหารอาเซียนเราก็คิดว่ามีแค่นั้นอะไรเงี้ยปรากฏว่ามีอาเซียนมีอินโด มี Western ก็มีนะพวกเบอร์เกอร์หรือว่าสเต็กอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยเนี่ยพวก veggie lover ก็มาได้เช่นกันแต่ว่าตอนนี้สั่งกาแฟมาแล้วเพราะเขามีเครื่องดื่มด้วยนะเมนูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ อ่ะลองสั่งเครื่องดื่มมาลองการวัดผลจากเครื่องดื่มคือโอมากเดี๋ยวรออาหารมาดูซิจะเป็นยังไงสั่งไปหลายอย่างแล้วด้วยไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ย่านอูบุดเนี่ยนะเป็นย่านที่แบบโอ้โหช็อปเรื่องช้อปปิ้งนี่คือที่สุดอยู่แล้วเนอะคือเราสามารถเดินช้อปปิ้งทั้งถนน Monkey Forest ซึ่งเป็นแบบถนนสายหลักถัดมาตรงนี้เป็นถนนอ่าบิสมาก็ถนัดนะคือทุกถนนรอบๆเนี่ยสามารถซ้อนสองซ้อนสามนี้ช้อปปิ้งได้หมดเลยแต่หนึ่งในสิ่งที่น่าช้อปปิ้งก็คืออันนี้แหละค่ะก็คือพวกงานศิลปะภาพเขียนอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นที่รู้กันว่าอูบุดเนี่ยเป็นที่ทางของพวกศิลปินเนาะแขนงต่างๆทั้งวาดภาพทั้งแกะสลักอะไรพวกนี้พวกงาน craft ทั้งหลายมาหาได้แถวนี้เลยเพราะว่าศิลปินเก่งๆดีๆก็จะอยู่แถวนี้หมดรวมถึง local designer ของบาหลีของบาหลีเป็น local designer ที่แบบเปิด shop ร้านขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นทุกอย่างจบอยู่ที่นี่ถ้าใครจะช้อปปิ้ง อูบุดไม่ได้มีแค่ท้องนาทุ่งนานะคะแต่ดูสิร้านช็อปของเขาก็แบบว่า สุดเหมือนกันเนอะทุกร้านเลยก็จะเป็นแนวแบบว่าของกุ๊บกิ๊บของไก่เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นร้านนี้เป็นต้นหมวกสวยมากเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดีกว่านะ บอกแล้วว่าร้านนี้น่ารักมากๆค่ะนี่เราเข้ามาเราก็ลองหมวกเลย ก็ของเขาไม่ได้แพงนะคือราคาแบบว่าไม่ได้โอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยกำลังแบบพอดีพอดีก็ร้านแถวนี้นะส่วนใหญ่เขาจะเปิดทุกวันเนาะเปิดตั้งแต่ประมาณเก้าโมงสิบโมงปิดสี่ทุ่มเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ
รอเธอจนปวดหัวโอ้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 ยรอเธอตอบไลน์จนปวดคอเบื่อแล้วต้องนั่งคอยกิน ข้าวไม่อร่อยจนปวดท้อง
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะเรามี D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่
เหมาจ่ายค่าห้องค่ารักษา ห้า ล้านบาท
ครอบคลุมโรคเล็กถึงโรคแรงๆ
ปรับเปลี่ยนแผนได้
เบี้ยไม่แพง พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชำนาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเดือนกันยายน อากาศกำลังสบาย เจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่ม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic ยี่สิบเก้า เมษายนถึง สิบ พฤษภา ไปสำรวจดินแดนแห่งผืนทรายจรดทะเลด้วยกันที่แอลจีเรีย อีกหนึ่งประเทศเจ้าเสน่ห์บนทวีปแอฟริกาเหนือ มิถุนาร่วมสำรวจ สอง ประเทศ exotic ในเอเชียกลางอย่างเติร์กเมนิสถานและทาจิกิสถานด้วยกัน สิงหาคมไปดูสัตว์นับล้านตัวในฤดูกาลสัตว์อพยพที่เคนยาและแทนซาเนีย ตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์นานาชนิดรวมถึงตามล่าหา Big Five ด้วยกัน ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา สองประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สอง หรือ แอดไลน์ Go Together Travel ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี มิถุนาไปดื่มด่ำความคลาสสิกที่โปรตุเกส ประเทศที่มีทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงามรอทุกคนให้ไปค้นหา ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ หรือ แอดไลน์ อาร์ โอ เอช ดอท ที จี สนับสนุนโดย GoPro by Aqua Pro Thailand กระเป๋าเดินทางแคคจิโอนี่
เราก็อยู่นอกอูบุดกันไปพอสมควรแล้วนะ เราก็เลยกระเถิบเข้ามาอยู่หาที่พักใน center ของอูบุดบ้างก็เลยอ่ะลองมาเช็คอินที่นี่ดู Goya Boutique Resort นะเขาก็เป็นรีสอร์ทเล็กๆ ที่มีแค่ ยี่สิบ กว่าห้องเท่านั้นเอง เขาก็จะมีวิลล่าห้องที่เป็นวิลล่าด้วยห้องที่แบบอยู่บนตึกด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวลองดูว่าน่าพักแค่ไหน แต่จริงๆเขาก็น่าน่าพักแหละเพราะดูวิวรอบๆอย่างเดินขึ้นมาเนี้ยทางเดินนี่แบบร่มรื่นมากที่เข้ามาเนาะรวมถึงไฮไลท์ก็คือตรงเนี้ยจุดที่เป็นเหมือนสระน้ำอ่ะแล้วแบบมองไปก็จะเป็นแบบพื้นที่สีเขียวอะไรอย่างงี้ถ้าอากาศดีเห็นภูเขาเมาส์บาตูตรงนู้นอีกต่างหากเนาะแต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า แช่น้ำอยู่ตรงนี้แล้วตอนเย็นรอดู sunset ตรงนี้จะเห็น sunset สวยมากอะไรเงี้ยเนาะอ่ะก็ลองดูแต่ว่าเราว่าร่มรื่นดีเราว่าร่มรื่นดีก็สำหรับใครที่แบบเอออยากหาที่พักตรง center เลยใจกลางเมือง อันนี้ไม่เลวเลยค่ะเนาะคือดีด้วยซ้ำเราว่าอาหงอาหารอะไรดีหมดเลย เพราะฉะนั้นอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องห้องห้องเขาสักหน่อยดีกว่านะว่า เป็นยังไงมั่ง และสำหรับใครที่จะมาพักที่โกย่าเนี่ยนะคะ ก็สะดวกง่ายดายเพราะว่าจากตรงนี้เนี่ยบอกไปแล้วว่าเป็น center ของอูบุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเดินไป Monkey Forest ไปช้อปปิ้งใช่ไหมเดินจากโรงแรมไปประมาณ สิบ นาที หรือใครจะไปที่แบบอูบุด Palace อะไรอย่างเงี้ยจากตรงนี้ขับรถไปประมาณ ห้า นาที คือเรียกว่าอยู่ในดงใน center ของอูบุดเลย ถือว่าเป็น location ที่ดีมากอ่ะแต่พูดถึงตัวโรงแรมหน่อยค่ะ นี่ตรงนี้เป็นส่วนของล็อบบี้เนาะซึ่งแบบว่าหลังคาแบบยกสูงแบบสไตล์บาหลีเลยก็โปร่งโล่งที่บาหลีเขาชอบอย่างเงี้ยชอบแบบทำแบบโปร่งโล่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะแต่ว่าใครมาที่นี่แล้วแบบอุ๊ยวันนี้ฝนตกออกไปช็อปที่ Monkey Forest ไม่ได้เชิญเลยค่ะ เชิญมาที่ช็อปนี้เลยค่ะ เจ้าของเป็นบริษัทเฟอร์นิเจอร์ส่งออก เพราะฉะนั้นโปรดดูของทุกอย่างคือแบบว่าสวิงสวายมากอะไรอย่างนี้สวยงามคือแบบว่ามาถึง Goya Boutique Resort ทั้งทีนะต้องดูห้องเขาหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้การตกแต่งข้างนอกเห็นไหมคะ ตอนเดินขึ้นมาแบบตกแต่งแบบ detail เยอะมากระหว่างทางเดินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาดูห้องอันนี้เป็นหนึ่งใน room type ของเขาเนอะซึ่งห้องทั้งหมดเนี่ยมี ยี่สิบหก unit เป็นวิลล่าสักประมาณ หก หลังที่เหลือก็จะเป็นห้องที่อยู่บนอาคารอะไรอย่างเงี้ยเนอะอ่ะมาดูอันนี้เป็นห้องหนึ่งซึ่งเข้ามาเลยเอาก็ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ เปิดเข้ามาเป็นทรงแบบโรงแรมเลยมาดูนี่เข้ามาตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านซ้ายเลย แล้วก็อูบุดมาแล้วต้องช้อปปิ้งเด้อนี่มีบาสเกตให้จ้าเวลาจะไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ รวมถึง safety box แต่ที่เราชอบอันนี้นี่ดู bathrobe ซะก่อนเอาออกมาไม่ได้ bathrobe ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นเห็นป้ามีความแบบผ้าก็นิ่มอะไรอย่างเงี้ยเลิศเนาะฉันชอบโรงแรมที่ bathrobe แบบแตกต่างอะแตกต่างแล้วสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมอย่างอันเนี้ยเป็นต้นรวมถึงรองเท้านี่รองเท้าอืมร่มเริ่มมีพร้อมนะคะ อันนี้ร่มรองเท้ากระจกบานใหญ่มากวางกระเป๋าตรงนี้เลยค่ะสำหรับใครที่เพิ่งมาเห็นไหมว่าบอกแล้วว่าการตกแต่งที่นี่เขาแบบ rich มาก เพราะว่า owner ทำบริษัทส่งออกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็เลยมีอะไรที่มัน สำหรับตกแต่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ห้องอย่างนี้นะคะ เป็นอันรู้กันเนอะว่าคนมาเอ่ออูบุดเนี่ยส่วนใหญ่เขามาฮันนีมูนอ่าส่วนใหญ่เนาะก็แต่ไม่ต่อให้ไม่ฮันนีมูนก็ได้นะ แต่ถ้าฮันนีมูนก็จะแบบอืมเลือกโรงแรมเลิศหน่อยอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยโกย่าเป็นต้นห้องนี้เนี่ยสำหรับเวลาคู่ฮันนีมูนเข้ามาเขาก็จะ decoration อย่างนี้เลยเห็นไหมเครื่องนงเครื่องนอนอะไรแบบว่านะก็สมราคา boutique hotel รวมถึงปลายเตียงก็จะมีที่นั่งอย่างนี้ทีวงทีวีพร้อม ส่วนพวกลิ้นชักพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถอ๋อเป็นมินิบาร์เป็นมินิบาร์อ่ะฉันก็ อันนี้ทำดูนี่อ่ะเป็นมินิบาร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็มีความบูติกอะไรของเขาเนาะก็คือใช้ของชิ้นใหญ่ ๆ คือคนบาหลีเขาเก่งเรื่องพวกนี้ดังนั้นนะของเขาจะชอบแบบ แกะสลักหรือของอะไรแบบชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เลยนะคือแบบตุ้มๆอ่ะเข้ามาเนี่ยนะคะ welcome ก็จะมีเป็น fruit basket สำหรับแบบเป็น welcome สำหรับลูกค้า แล้วก็เขามีสปาด้วยนะ ใครที่อยากดูว่าเอ๊ะ มาแล้วแบบเอออยากพักผ่อนอยากสปาอะไรอย่างงี้ก็มีโกย่าสปาเห็นไหมเขาก็แบบ มีเมนูไว้ให้วางตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มาดูกันข้างนอกก็จะแบบว่า มีระเบียงซึ่งข้างหลังแบบมีความอูบุดมาก ข้างหลังเป็นเหมือนป่าป่าอะไรเงี้ย คืออูบุดคืออย่างนี้เลย นี่เห็นไหมยังไม่จบเนาะ อันนี้เป็นแผนที่ แผนที่แบบโบราณอะไรอย่างนี้เนาะ มุมนี้ก็นั่งชิลไปแบบทอดสายตามองดื่มด่ำวิวทิวทัศน์ของอูบุด ซึ่งวิวแบบนี้คือวิวอูบุดเลย คือความเขียวความแบบ valley ความทุ่งนาขั้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้หมดเลย ก็ข้างหลังนี้นะคะ แขกก็จะได้ดื่มด่ำกับวิวสีเขียวไป แล้วก็นั่งชิล สังเกตว่าห้องที่บาหลีเนี่ย space เขาจะแบบเยอะพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นห้องระเบียงขนาดระเบียงเนอะปกติบางโรงแรมระเบียงก็จะจิ๋วหนึ่งใช่ไหมนี่ระเบียงก็จะพอสมควรเลยทีเดียว มาเข้ามาดูห้องน้ำของแบบว่าเขาเรียกอะไรนะห้องห้องนี้กันบ้างเนาะก็ เขาแบบโอ้โหตกแต่งไว้อย่าง เพราะว่ามันเป็นห้องฮันนีมูนเนาะเขาก็จะแบบโรยกลีบกุหลาบซะหน่อยสำหรับคู่รักอะไรอย่างนี้ข้างนอกก็ต้องนอกจากตกแต่งบนเตียงแล้วก็ในนี้ด้วยเนาะแล้วก็ shower กับห้องน้ำก็จะแยกกันแบบนั้น ก็โอเคค่ะ อันนี้เป็นห้องคร่าวๆของ Goya Boutique Resort มีเรื่องน่าสนุกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือทุกวันพฤหัสเนาะเราจะเห็นเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราเดินมากับเอก้าใช่ไหมคะคือทั้งผู้ชายทีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย ทุกวันพฤหัสคนบาหลีทั้งเกาะไม่ว่าทำงานอะไร ก็จะใส่เป็นชุดพื้นเมืองของเขาเป็นชุด traditional เลยเห็นไหมคะผู้ชายก็จะมีผ้าคาดหัวตรงนี้แล้วก็นุ่งสโลงอะไรอย่างนี้ ทุกพฤหัสทุกคนต้องทำต้องใส่อันนี้เป็นเหมือนเป็นกฎของบาหลีเลย แล้วบริษัทไหนถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าพนักงานไม่ใส่ไม่ทำตามบริษัทอาจจะโดนตักเตือนจากแบบว่าจากเอ่อทางการอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบนี่บริษัทคุณทำไมลูกน้องคุณไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนตักเตือนมา เอ่อทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยต้องใส่แต่วันนี้ไม่ใช่พฤหัสนี่นาอ๋อเมื่อกี้เพิ่งมาถามเขาบอกว่าในเดือนนึงเนี่ยมันจะมี full moon วันนี้เผอิญ full moon พอดีเลยขึ้นสิบห้าค่ำมี full moon กับ new moon อีกสองวันที่ผู้คนต้องใส่ชุดพื้นเมืองดังนั้นในหนึ่งเดือนคนบาหลีต้องใส่แบบนี้หกวันคือสี่วันพฤหัสกับ full moon กับ new moon เก๋ๆเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกห้องหนึ่งดีกว่า อันนี้แถมเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเขามีประมาณหกวิลล่า ซึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็น private pool เลย แล้วก็มีแบบเหมือนมีสวนของตัวเองอยู่ในวิลล่าเลย เดี๋ยวมาดูกันเผื่อใครชอบแนวนี้ไง อ่ะ ก็มา ก็อย่างที่บอกไปเนาะเขามี private pool เลย แล้วรอบๆนี่แบบต้นไม้ก็ห้อมล้อม เอ่อวิลล่าไว้ ในส่วนของหน้าบ้านก็จะเป็นเหมือนแบบมุมนั่งเล่นนั่งชิลมีเบาะสำหรับแบบอาบแดดบางคนอาจจะแบบอยากอาบแดดในวิลล่าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะก็เนี่ยนั่งลงนั่งเล่นอะไรไปเดี๋ยวเข้ามาดูในห้องกัน ในส่วนของห้องค่ะข้างในเนี่ยก็จะแบบนอกจากมีความ private เนาะแบบนี้ก็จะมีความม่านมุ้งอยู่พอตัวเข้ามาการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ละชิ้นแต่อะไรของเขานี่อย่างที่บอกไปบาหลีเขาชอบแบบแต่งตุ้มๆพรมผืนใหญ่วางอยู่แบบว่ากลางห้องเลยเนาะแล้วก็เตียงก็จะมีอย่างที่บอกความความม่านมุ้งนอกจากนี้หลังคาก็จะสูงด้วยมองคือแบบหลังคาสูงมากคือหลังคาก็จะเป็นทรงแบบบาหลีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นยกสูงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ห้องดูแบบโปร่งขึ้นอะไรอย่างงี้โทนสีที่เนี่ยเขาจะไม่เน้นแบบฉูดฉาดเลยเนาะเขาจะเน้นโทนแบบ earth earth โทนแบบไม่ดีดออกไปแบบโดดออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยดูสิหลังคาผนังของตกแต่งทุกอย่างก็จะแบบกลืนกันไปเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมแต่สำหรับห้องแบบนี้เปิดออกมาอย่างนี้ก็สามารถลงไปในสระน้ำได้เลยก็นี่สามารถ ลง ที่สระได้เลยอ่ะแล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมแบบโต๊ะทำงาน เป็นโต๊ะทำงานที่แบบว่าเอ่อมีผลไม้ welcome ห้องน้ำก็จะมีความใหญ่โตเห็นไหม อ่ะเหมือนกันมี บาสเกตอยู่ข้างบนนะ และนี่ที่เหมือนกันทุกห้องก็คืออันนี้ชอบอ่ะส่วนตัวชอบนะอันนี้ก็จะเป็นที่วางกระเป๋าแล้วก็สอง sink ห้องน้ำอ่า shower อยู่ตรงนู้นนะอันนี้ก็จะเป็นแบบห้องน้ำแบบอยู่ตรงกลางเลยแต่ถ้าใครแบบว่าจะอยู่จากห้องน้ำเหมือนขึ้นจากสระนะแล้วก็แบบเออเข้ามา shower เลยก็คือสามารถขึ้นจากตรงนี้ นี่ ก็คือเล่นน้ำเสร็จปุ๊บไม่อยากเดินผ่านตรงนู้นขึ้นจากตรงนี้แล้วก็เข้าห้องน้ำเลยนี่อย่างเงี้ยก็จะไม่เปียกตรงส่วนอื่นแล้วก็มี bathtub ด้วยเนาะขึ้นจากตรงนี้เผื่อใครจะมาแช่น้ำต่อจะแช่แล้วเปิดตรงนี้ออกก็ได้ให้เป็นแบบเป็นสวนอะไรอย่างนี้ก็สามารถแช่ตรงนี้แต่อันนี้สวยมาก พวก amenity อะไรเขาก็จะวางไว้ตรงนี้เลยเนาะเพราะว่าห้อง shower อยู่ตรงนี้แต่ว่า amenity ครบมากที่นี่คือสมเป็น boutique hotel แล้วความบูติกอ่ะการแต่งอ่ะคือแบบความห้องน้อยอ่ะเนาะเวลาแต่งทิ้งแต่งเต็มอ่ะเนี่ยพวกของตกแต่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าที่นี่เขาแบบตกแต่งแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะเนี่ยอุ้ยแล้วฉันยกอะไรของเขามาวะเนี่ย อืมเนี่ยแต่ละชิ้นคือแบบว่า เลิศ แล้วถ้าเกิดใครมาที่นี่เนี่ยนะคะอยากจะเขาเรียกอะไรอ่ะเผื่อแบบไปเดินช้อปปิ้งทั้งวันไปวงไปวัดแล้วเหนื่อยอะไรอย่างนี้ที่นี่เขาก็มีโกย่าสปาค่ะก็สามารถมา ผ่อนผ่อนคลายได้เนาะห้องเพิ่งเขาก็โอเคอยู่เลยก็แต่ละห้องก็จะมี bathtub อยู่ในห้องด้วยหมายถึงห้องนวดเนาะมีแบบห้องคู่ห้องเดี่ยวอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ที่โกย่าคือหนึ่งในไฮไลท์นอกจากสระแล้วเนี่ยตอนเย็นๆพอถ้ามีแสง sunset สวยๆเนี่ยที่อื่นเนี่ยไม่ใช่ทุกที่นะที่จะเห็นแต่ที่นี่เราจะสามารถเห็นบรรยากาศแบบนี้ sunset ซึ่งแบบว่าสวยงามมากค่ะจะบ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยถ้าใครสั่งเป็น afternoon tea มาก็อ่ามาเสิร์ฟพอดีเลยเห็นไหม โอเค เขาก็จะมี afternoon tea มาเสิร์ฟแบบนี้เนาะในช่วงบ่ายๆก็ได้เย็นๆก็ได้อะไรอย่างนี้ไงแต่ว่าดูสิบรรยากาศดีมาก ตอนเช้านะคะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดใครพักที่โกย่าแล้วอยากจะแบบว่าใช้บริการ floating breakfast เนาะเขาก็มีบริการนี้ค่ะแล้วก็ดีด้วยเพราะว่าสระเป็นจุดเด่นของเขาใช่ไหมประกอบกับแล้วช่วงเช้าอากาศดีอ่ะข้างหลังอ่ะเห็นเมาส์บาตูไหมคะข้างหลังเมาส์บาตูคือถ้าเป็นเฉพาะช่วงเช้าอ่ะฟ้าเปิดอ่ะเราจะเห็นเมาส์บาตูอยู่ข้างหลังตรงนั้นใช่ป่ะคะแล้วก็ อันนี้เลยจัดไปก็สามารถสั่งได้นะคะเขาก็จะมีทั้งอาหารที่เป็นแบบเช่นอย่างเงี้ยนาซีโกเรงหรือจะเป็น egg Benedict อะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จะมีหมดเลย เรามาบาหลีหลายรอบเราไม่เคยมาน้ำตกเลยเนาะก็เป็น episode ที่เราได้ไปเที่ยวสองน้ำตก ซึ่งแบบสวยมากๆค่ะ ทั้งสองน้ำตกเลย ที่จริงบาหลีอ่ะยังมีน้ำตกอีกเพียบเลยโดยเฉพาะแถบอูบุดเนี่ยยังมีน้ำตกสวยๆเยอะ ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไปน้ำตกอื่นต่อ เพราะเราสืบสอบมาแล้วว่ามีน้ำตกสวยๆเยอะมาก เราก็ได้ explore ในอูบุดเนาะรวมถึงที่โกย่านี่ก็เป็นอะไรที่น่าพักมาก เพราะว่ามันเป็นที่พักที่แบบเห็นพื้นที่สีเขียว เห็นภูเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อใครมาแล้วหาที่พักกลางเมืองก็ลองไปที่โกย่ากันรวมถึงถ้าใครมาเนาะก็ต้องไปที่วัดกัวกาชาด้วยเป็นแบบเรียกว่าเป็นแพ็กเกจที่แบบว่าหลายคนมาแล้วต้องไปเลยอ่ะสำหรับวันนี้ค่ะทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ GoPro by Aqua Pro Thailand True Move H ไม่พลาดทุกการสื่อสารสำหรับวันนี้ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองต้องลาทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ